เป็นไรอ่ะ
คิดถึงรักลานคนนี้ไหม
โอ้ยรักที่สุดเลย
จริงเหรอ
ใช่อันนี้เราตายมากี่วันแล้วเนี่ย
อ่ะดอกที่หนึ่งตายยังไงก็แล้วแต่ลุงลุงสองวิไม่ใช่เหรอหนูงอนเลยนะ
เจ้ากี่ดอก ไม่เอาไปดีกว่า อืมเอาเลย สู้ๆนะ มีเปล่าวะจำว่ามีปะอุ้ย อุ้ยเยอะแล้วเนี่ย
เปล่า
บึ้มบั่มบึ้มบั่มเลยอะ
ตานี่ลืมเลย
เฮ้ยเหมือนเจอ เจอลิงป่า ไอ้หนู
คุณลุง คุณลุง
ว่า ทำไรเนี่ย เป็นไรอ่ะ
คิดถึง
อะไรนะ
คิดถึงคุณลุง
โอ้โห
คุณลุงจ๋า
อ่า เหมือนจะมาผิดวันแน่ๆวันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มาผิดที่ด้วยตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
หลงทางดิมาไงไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย
ลง ลงทางหรือลงรัก
หลงทาง
ลงทางอะไร
หลงทางมาเจอหนูเนี่ย
คุณลุงไม่คิดถึงหนูหรอหนูคิดถึงคุณลุงที่สุดเลยอ่ะ
โอ้ยเหมือนกันแหละ
<laughs> จริงเหรอ
หลงทางอ่ะ
ลงทางหรือลงใจ
หลงทาง
ไม่จริงหรอตามหาหนูใช่ไหมล่ะหนูรู้
จริง ไม่ได้ทำหาเลย
เอาก็หนูน่ารักไงก็แบบคิดถึงใช่ไหม
หลงทางอ่ะ
ลงใจอะดี
หลงทาง
ลงใจ คุณลุงไปไหน
น่ากลัว
คุณลุงไปไหน
อะไร
ไปไหน
จะไปแล้ว
โอ้ยังไม่หายคิดถึงเลยอ่ะ
จะกลับทางออก
ออกทางเข้า
ไม่เอา
มาเอาเอา คุณลุง
ว่า
ไปไหนอ่ะ
จะหนีแล้วไง โอ้ร้องไห้เลยหนู ร้องไห้ไปเลย
ไม่มีขนมให้กินหรอ
เอาจะขนมอะไรอ่ะ
มีอะไรกินบ้างอ่ะ มีอะไรหนูกินบ้าง
มีแต่น้ำส้ม เอาไหมล่ะ อ่ะนี่เอาไป
คุณโดนด่าหนูไหม รักลานคนดีไหม
อะไรนะ
รักลานคนนี้ไหม้
โอ ยรักที่สุดเลย
จริงเหรอ
ใช่
มั่นใจหรือเปล่า
มั่นใจ
นะคุณดูหันหันหันหน้ามาหาหนู อุ้ยดูดิ หน้าหนูเหมือนลุงมากกว่าป้าอีก ลุงทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ขำอะไร
ดูดิดูผมเราเหมือนกันเป๊ะเลย
โอ้โห เดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แหละ
ไม่
เดี๋ยวเปลี่ยน character เลย
ไม่ได้ลุง ไม่งอนนะงอนเลย หนูงอนเลยนะ
อืมเอาเลย สู้ๆนะ สู้ๆนะ
ขอให้โชคดี เดี๋ยวจะเจอนี้ ลุง
อะไร
จะทิ้งลงไปดีเหรอ
โอ้โห
จะทิ้งลงไปดีเหรอ
โอ้โห อันนี้เราตายมากี่วันแล้วเนี่ย
อ่ะดอกที่หนึ่ง ดอกที่หนึ่ง
ไม่ไม่
ตายยังไงก็โอ้ย
เจ้ากี่ดอก
แล้วแต่ลุงลุงสั่งวิ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาไปดีกว่า น่ากลัวเลยเฮียไม่เอาไม่อยากไม่อยากอันนี้แล้วว่าน่ากลัวเว้ยเฮีย ไปดูเรเบลวัดอาจารย์อีกรอบปะ